โอ้ <laughs> บอกว่าได้กินถั่วดินเอาแค่ออกเลย เอาถั่วดินมาเฮอะ
เอาสลิงมาให้
เอ้ยบ่แม่นมาเฮอะเลยเนาะ
ของจริงๆนะค่อยมีตังค์นะเนี่ย
ตั้งอกตั้งใจมาซื้อน้ำพี่แฝดเลยนะ เที่ยงกันเลือกก็ได้
แม่นบ่ยันได้ด้วยได้ไล่บ่
อืม
อาจจะได้บ่ได้อยู่มั่วกันเด้อสิป่าไว้
สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาอยู่กับพวกเราสองคนอีกแล้วเนาะกับสองน้องแฝดบอมอยู่
สบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อ เหมือนเก่าเหมือนเดิมนะทุกคน <laughs> เพิ่มเติมคือความเฮฮา
มื้อนี้เราสองคนก็คือว่าเมื่อวานเนาะเราได้ต้มมักถั่วดินไปเหียบที่เหียบห้อยแล้วเนาะมื้อนี้เราก็เลยว่า
แม่น
จะพาทุกคนมากินแล้วก็เอาไปให้พี่น้องกินนำเนาะ
ไปพี่นอนไปให้ญาติกิน
คือ แม่นคือผู้ที่เพื่อนเอามาให้เรากินเนาะเราก็จะเอาไปให้เพื่อนกินนำคือคือแบบอ่ะมีอย่างก็ให้กันกินเนาะมีน้อยก็กินน้อย
แม่นแลกเปลี่ยนกันกิน
มีน้อยก็กินน้อยมีหลายก็กินหลายเนาะแต่ว่าเราเรามีน้อยก็คือทุกคนได้เห็นแล้วเนาะยายไปยายมาก็เกือบหมดเราเอาไปให้แม่บัวได้แล้วแล้ว
อืม
ก็จะกินน้ำมาก่อน
ก็ให้น้าสาวเราได้แล้วเนาะ
ที่จริงมันกะถ้าว่าได้หลายก็สิได้แบ่งหลายนะคุณแบบว่า
โอ้ยน่าจะบอกฟัง
อ่า มีคนไปขโมยนะคะครึ่งหนึ่งแม่นบอก
บ่ฮอดครึ่ง
แม่นวะ
ครึ่งหนึงก็หมดแหละเอาไปให้เบิ่ง
เอาเกือบว่าเกือบว่าเกือบว่ากินหลายนั่นแหละ แล้ววันนี้ก็แบ่งไปแบ่งมาเขาก็กินได้แล้วก็ได้น้อยเนาะได้แบ่งผู้ละซ้ำนี้เนาะทุกคน
อืม
รวมทั้งหมดได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าได้ห้าถุงหกกับถุงที่เรากินเนาะ
เราก็เลยว่าสิเอาไปให้เพิ่นบ่ได้เอาไปขายเนาะทุกคนแต่ว่าเราแกล้งไปขายให้เพิ่นเนาะว่าเพิ่นสิเอาบ่อ่าเราจะทดลองแกล้งไปขายแต่ว่าเราก็บ่ได้ไปขายหรอกเราจะไปให้เพิ่นกินเนาะคือเพิ่นท่านเอามาให้เรากินเราก็สิเอาไปให้เพิ่นกินนำเนาะเดี๋ยวก็สิไปเอาให้เพิ่นกินกันเนาะทุกคนเดี๋ยวก็เราก็สิกลับมากินนำกันอีกเทื่อหนึง นี่เนาะตอนนี้เราก็สิไปแล้วเนาะนี่อันนี้คือ
นี่
สิถุง
อันนี้คือสี่ถุง
จะเอาไปให้เพิ่น
จะไปให้เนาะ
ยกยกขึ้นมือ นี่เนาะก็สิประมาณนี้
แล้วเราก็ต้องได้ใส่เมตรเพื่อ
เมตรเมตรบ่มีเมตร
เออเมตร <laughs> เพื่อความละอันละกะเอาไปให้เพื่อน
เพื่อความปลอดภัยเนาะ
แม่นเอาไปให้เพื่อนจะห่างระยะห่างเนาะเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยทางเฮาและกระทางเพื่อนจะโบโบมีคนติดก็ยากแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยไว้เนาะทุกคนป้องกันไว้ก็ดี เดี๋ยวเราสิเอาใส่เบาะรถแดง
เพราะว่าบ่มีกระต้าบ่มีผู้จับ ไป เดี๋ยวเราก็สิไปกันเลยเนาะ
จัดใจจักเป็ดโทรไปไหนอีซี่บอก
เอ๊ะ <laughs> หมดร้อนนะอยู่คุณอ่ะ อ้าวร้อนมากเลยนะเนี่ย อยู่บ้านของเฮากะยังสิปิดอยู่เนาะทุกคนนี่ยังปิดอยู่ ยังบ่ทันยังผ่านได้ยังผ่านได้เปิดเนาะยังปิดหมู่บ้านอยู่คือเก่า
จะลองไปแกล้งขายดูนะคะว่าช่วงโควิดนี้เขาจะซื้อน้ำเราไหม
เราจะไปแกล้งเอ้าไม่มีคนอู่ไม่มีคนอยู่
เอาปิดงาน
เดี๋ยวไปบึ้งดูขี่รถลงเออขี่ไป
งานกองสิ
เอาไปให้แม่ตู้ก่อนเพิ่นย้านแม่เพิ่นอยู่เหือนกองพุ่นแหละ เพราะว่ารถเพิ่นอยู่นี่เนาะ
มันน่าจะอยู่นะว่า
เอาไปให้แม่ตู้ก่อน เพราะว่าแม่ตู้อยู่นี่เนาะ ไป เอาไปให้แม่ตู้แม่ตู้นี่เขาจะบ่แกล้งเนาะ <laughs> เดี๋ยวมันจะบาป <laughs> น้องบอมเอาโทรศัพท์มาบอก
บอก อย่าป้าเอาเงินไปตู้เนาะเพราะว่า
นี่ <laughs> อย่า ให้ตู้ไปสิเด้อ
เป็นเด้อ เป็นเด้อ
โอ้ยหัวกับนอกเนาะ
ฮะเขาไปขี้ส่ง คือสามเทื่อ
เป็นเด้อ
นี่ ที่ดิน เอา มาให้หลาน
อืม
<laughs> ยังลังเลอีก <laughs> ยังลังเลอีก
เอา
เอาเด้อ
แซ่บก็สิอยู่กินคันบ่แซ่บก็สิไป
ได้ มะเขือดิน
ฮะ
ปลูกน้อยหนึ่งอยู่สวนอันนั้นเด้
ปลูกน้อยหนึงอยู่สวนอันอยู่สวนอันน้ำซางหั่น
เออ มามา เออขอบใจ
ลักเข้าไปลักเอา
เออเห็นแล้ว
แล้วก็เป็นลกเอามามืดเลย
มึงเอ็ดแต่ก็
เอ็ดเอ็ดอยู่บ่อนน้ำซางน้ำซางครูอันนั้นเด้ แม่นเด้อ
แม่นเด้อ
ของห่วงโอ๊ะโอ๊ะ
เออเออ
แค่หกอ่ะ
โอ้ <laughs> บอกว่าได้กินถั่วดินเอาแค่ออกเลย
นั่งแม่
<laughs> บอกว่าบ่
ซิมกันลูก
นั่งหัน
แม่นเด้ออันนั้น
จักบ่ฮู้กัน
อันนั้นเราบอกหัน
สิแข่งสมควรอยู่เด้อ
อันนั้น เป็นต้นเฮือ
<laughs> บ่มีคำบรรยาย
มันจาง
บ่ได้ บ่ได้เอา
<laughs> น้ำตาลซื่อ
ข้าวสลายน้ำตาลกูจะสลาย
<laughs> ว่าแล้วนะเดี๋ยวเราก็สิเมื่อก็เนาะทุกคน นี่เนาะทุกคนตอนนี้น้องอยู่ก็เอา อ่าเอา มักถั่วดินไปให้เมตูแล้วเนาะ แล้วมาบึ้งตัดภาพมาเฮือนพี่อู่อือหือไม่มีคนอยู่เลยปิดร้านค่ะปิดร้านเขาไปไหนไม่รู้โทรก็ไม่รับสาย ไม่รู้ว่าเขาไปไหน เดี๋ยวเฮากะสิถามพี่อูบัดนึงก็เราจึงให้พี่จึงมาหาพี่อูไหม
ไหน เข้าไปอยู่เหมือนกัน
บ่ฮู้ไป เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาน้องตุ๊กเนาะ ในที่สุดก็เจอ
โทรหาทำพ่อบ่ติด
<laughs> โทรหาสพอบ่ติดไปสิเด้อ
มาหาอีเมียอยู่นี่
เออเออไม่จันยามเลยเนาะเอาเอาสุดินมาเฮ้อ
เขาต้องมีมาให้
<laughs> เอ้ยบ่แม่นมาเฮ้อเลยเนาะ <laughs>
จริงๆนะค่อยมีตังค์นะเนี่ย
วันนั้นนัดกันว่าเอาตัวดีมาขายเออเอาอันตัวดีมาขายบริษัทเอามาเฮ้อเอาเฮ้อ
เอาเนี่ย
ขอบใจเด้อ
เออปลูกน้อยสุดนี่นะเพราะว่าปลูกอยู่แถวน้ำซางเนี่ยแล้วเขาจะเอา
เออ
เออ
ไปลักแลก
มันต้องมีการรักเหรอ
มีมีต้องต้องมีเจ้าของทุกช่องนะ
ต้องมีการซีมซีมก่อนบ่เนาะ
ซีมก่อน แบบว่า ไม่ค่ายออกมาจากพง
ว่าเอามาให้
เอามาเพื่อกินเนาะได้เอามาขายนะ
น่ะ
แม่จันยามนะเนาะ
ปลูกน้อยเด้
แม่จันยามเพราะว่ายามลัดบานนี่เนาะลัดบานอีกได้นี่นะเอาไงคนนอกห้ามอ้อห้ามเข้าดิ
แล้วออกคนเราห้ามเขา
คนนอกห้ามออก
ที่ไปอันนั้นไปในบ้านก่อนเด้อวันนี้เด้อ
ในบ้านว่ะ
อืม
ที่เมื่อวันนี้น่ะสบายดีเด้อทุกคน ไปที่เมื่อก่อนไปที่ห้างนะ
ไป ว่าแล้วปิดห้านไปสิเดี๋ยวคิดว่าไปสิ
ไปซอกเบิ่งเจ้าอยู่
กูไม่ถ่ายคลิปมันเดี๋ยวอีก
เอาก็ยังคือกัน
บ๊ายบาย
บายไปในบ้านก่อนนี่เนาะทุกคนเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาไปพุ่นเอ้ยเพิ่นบ่ไข่เฮ้ยดอก
เราบ่ได้ติ
เฮาก็สิได้โอ่งไปทางนี้เนาะคันว่าเพิ่นอยากเข้าแบบหมู่บ้านของเฮาน้องอยู่คันเพิ่นเธอเข้าได้เนาะเฮาก็เลยว่าสิเข้าทางนี้เพิ่นยาม
ยามนำลง บ้านอะไรโกงมาลูก
ประมาณโอ่งประมาณแบบนี้เนาะ คันเพิ่นอยากออกนี่ก็ต้องได้ลัดถึกลัดอีก เดี๋ยวสิไปแกล้งน้องตุกเนาะน้องพี่อู่ฮันมากระทันหันแกล้งบ่ทันนะทุกคน <laughs> ลืม อ่านี่คือชาวบ้านมาหากันพากันมาหาปลาเพื่อแบบ เฮาก็บ่ได้ไปตลาดนะทุกคนเออ มาหาอยู่หากินตามธรรมชาติเนาะเพิ่นแบบบ่ให้ ผู้ใดมาแล้วก็บ่ให้ผู้ใดออกจากหมู่บ้านเนาะหากินตามธรรมชาตินี่พอได้กินอยู่เนาะ ตอนนี้เข้ามาในบ้าน นี่ คือเฮือนน้องหลุนเนาะ เป็นเฮือนที่กลุ่มเสี่ยง แต่ว่าบ่เห็นน้องหลุนไขประตูซ่ามือละเพราะว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วเขาให้เจ้าเขาเจ้าให้บ่ให้ออกไปใส่เลย ถ้ารอผลกวดเนาะ อยู่เรือนหรือเปล่าน้องตุกกับน้องเก็บเนี่ย โอ้อยากจะบอกว่าเฮือนนี้เป็นอ่างอาบน้ำ
เขาสิเฮือเขาเข้าเหือนบ่ล่ะ
เฮานี่สิเฮานี่สิเข้าเฮือนบ่ล่ะ
เฮานี่เออนี่เขาออกมา
เอาเข้าไปพุ่นปะ
ตุ๊ก ตุ๊กตา
หันท่าห้องนะคะ <laughs> แบบ
ตุ๊กอยู่เหือนวะตุ๊ก ว่า
อันนี้นะ
เข้าเฮือนอยู่ไหมคะ
ให้เข้าเฮือนไหม
ให้เข้าเฮือนอยู่ว่า
โอ้ไปสนะไปเมื่อ
เอาให้เข้าแล้วเมื่อ
เน่
ซื้อซื้อถั่วดินช่วยได้
อยาก
อืมขึ้นนะ
ปลูกเองหรือ
ใช่ถุงห้าพันค่ะ
เดี๋ยวจะไปเอาเงินก่อน
วอยอก
อ้าว
อ้าว
อ้าวว่าเทน่ะค่ายนะ
อ้าวเอาดี
เอาวอแท้
เอาแทวเอาอีก
เออว่าเท อืม
กิ๊กซื้อถั่วดินช่วยได้กิ๊กเอาอยู่บนรถ อืมอืมขึ้นได้
นั่นได้
เอา
ให้ให้ให้ตามสัญญาก่อน
หุ่นหุ่น
คือเรือสองถุงเนาะพอดีมาฮอดเหือนเพิ่นเรือสองถุงเนาะ
เขาก็ตั้งอกตั้งเจอมาเหือนเพิ่นเลยมาเหือนเพิ่นมาเหือนอื่นเขาก็บ่บ่เนาะพอเราเรือสองถุงเขาก็ตั้งอกตั้งเจอเลยมาทีเลยตรงห้าพันกีบ
โอ้โหเขาเสื้อจริงๆค่ะทุกคน
ซึ่งมันเขาจะว่าคือเพลงใช่วะ
เรา <laughs> เราเราก็จะเงียบเนียนนิดนึงนะคะเพราะว่าเราไม่อยากให้เขาสงสัยมาก
โอ้เกือบผลิกหัวปักเนาะ
<laughs> หุ่น ตั้งอกตั้งใจมาซื้อน้ำพี่แฝดเลยนะ
อยู่ระยะห่างอยู่ระยะห่างไป
มานั่งรถอีก <laughs> ควบอยู่เลยเนี่ยห้าง <laughs> เที่ยงกันเลือกก็ได้
เมียนบ่ยันเดินได้ไล่บ่ เอามาสิบพัน
ต้องคนที่พันมันมีน้อยแต่งกันได้น่า
นะ เอาส่งคืนแล้วไหม
เรายอก
เมาหยอกซื้อเอามาเฮอกิน
อันเดอเรายอก
จับโดนมาเปิดอะไร
ล้างเอามาเฮอกิน
กำลังไปเดินแป้งเอาเอามาให้เนาะเอาตั้งเอามาให้แม่นไอ้
เอามาให้ซื้อหรอ
เออ
ปลูกน้อยหนึ่งปลูกแต่น้อยเดียวหนึ่ง
ตั้งทดสอบจริงซะละ
ไอ้ปลูกยวนอันที่แถวเหือนเท่าไหร่แต่ว่ามัน ปลูกแล้วมีเจ้าของชุดที่ชอบไปลักเอากันเลยลุกมากินค่ะ
นั่นน่ะ ถูกละ
ชูกันพูดกันบอกแล้วเนาะ
ลงใจใช่ไหม
เงินได้ <laughs> สองคนนี่น่าสงสัยจังเลยวะ <laughs> มักจอดรถอยู่นั่นอีกเลยวะ
แค่เลยแค่เดิน
เอา
มัน
มองแต่ก็
ห่าง
จะบอกเนาะเที่ยวเด้อ
บอกรถนะบุเรือเดือแล้วตอนนี้อยู่ส่วนนะบอกรถ
อืมแซ่บเนาะ
อยู่อยู่อันเดียวก็
ขอบใจเลยเด้อ
ฝุ่นได้
คนงามคน
<laughs> เพื่อน อยู่อันเดียวก็คนละฟากอันเฮือนไม่เที่ยงไม่ตุติ้งหั่นเด้ มีประตูก่อน
แต่อย่างว่าไม่ต้องเห่าแล้วนะเออเนาะ นี่นั่นเนาะนี่นะ
ไหนคนไหนคนไหนคนไหน จับได้ค่ะนางคาข่าวแล้วว่าใครไปขโมย
แซ่บดีได้
มันอ่อน
อันนี้เนี่ยเอ้ยปลูกเนาะว่าติ
แม่เอาปลูกกันดิ
คมเนาะ คม
เออสันเอาขึ้นมา
เอาเอาอีกกำนึงกัน
ได้กะ กิ๊กกะเคี้ยวย่างไปเบิ่งไอ้แม่เบิ่งคนทายนั่นพุน ป่านเธอเข้าสิมาเนาะอยู่นั่นแหละ
ไทเกอร์ไปสิเด้อ
นอน เจ้าไอเวียงมาวะ
เออไปมาจะโดน
คุณว้าจนได้อม <laughs> ความมันอร่อยแฮง
ดูตัวนึง
อะไรทักเขียนทัก
ไอ้ลงรถแม่เว้ยเฮ้อเออสิเมื่อแล้วก็
เข้าใจไล่เด้อแฟน
เออ เป็นเด้อ บ่มีบ่บ่ได้บ่ได้ปลูก
จับเป็ดจับไก่ไปก็ได้
แม่กัน
เอาไม่ได้ก็กินจับเป็ดจับไก่ไปก็ได้
มีน้อยเอามาแบ่งกันกิน บ่ได้ปลูกหลายปลูกน้อย พอได้พอได้แกะ
พอได้แกะแกะไปแกะมากับมือ
แสดงว่าเราเป็นคนมีโชคดีเนาะ
แม่นเอ่ย
งามอีก
คุณได้ เอิ้นว่าเพิ่นลงตัวเอง เมื่อก่อนบ๊ายบาย
ใจไล่เด้อ
เออ
เดินทางปลอดภัย
สายสำนีนึง
เดินทางปลอดภัย
สิบ่ปลอดภัยน้ำน้องตุ๊กเลยเนาะเพราะว่าย่านติดโควิดน้องตุ๊กไม่ใส่แมสเนาะ ขึ้นรถเลยว้ากินแล้วดึกคือ เมื่อก่อนบ๊ายบาย นี่เนาะทุกคนหลังจากที่เฮา
แซ่บหลาย
เฮาเฮาไปเฮาหลังจากที่เฮาอะเอามักทุรินไปให้พี่อูกับน้องตุ๊กน้องกุ๊กกิ๊กมากับเมตูมาเนาะเฮาก็สิมาแกะกินเนาะ กินซ้ำนี้พอเฮาน่ะสองคน
มันเพิดละ
โอแม่นเด้อเนาะอันหมดละ
แซ่บหลายเนาะแซ่บคือเขาเอาแท้ เดี๋ยวน้องบอมสิกินเพื่อเด้อปูละสองมากสามมาก
ตายแล้วกูไม่ได้กินแล้ว ป่านนั้น
มีเจาะมีหมื่นแปดพันเนาะก็จะกินหมื่นแปดเม็ด โอ้ยเออแม่นว่ะแม่นแล้วเนาะ หมื่นแปดพันหมื่นแปดร้อย
เบิด
น่าจะหมื่นแปดร้อยหรือเปล่า
เบิดพัน เก้าพันนะดิ ไม่เนาะ เฮาแปลว่าเฮาได้ยินบ่แปลว่าเฮา
ปูเชี่ยงปูเชี่ยงอย่าง
พ่อปู่กิน
มันก็ยังบ่ตึงปานใดเนาะทุกคนนี่มันก็
กินเลย
มันก็สิประมาณอย่างเป็นแบบนี้เนาะอย่างแห้งๆแบบนี้เนาะ
แกนมันลายพด
บ่มีฮอตแก้นหั่นติ
อ่ะ มานี่ก็บ่มีแกนอีกแล้ว
เนาะค่ะปอกออกมาก็สิแก้นมันก็น้อยๆประมาณนี้เนาะ แต่
เนาะ
มาเทียบกับแก้นแก้นที่แบบ
แก้นมัน แก้นมัน
ตึง
ฟังก็ได้แกนแกนมันว่าแกนทั่วดินแกนมันแกนมันอยู่เขาก็งงก็มันอยู่สิเดือเอาเอามันสิเดือมา
ๆนี่เนาะ
จะ
ก็จะประมาณนี้นะคะนี่แกนไม่อ่าอุ๊ยเล็บมือขาวจังเลย
โอเคแล้วทุกคน น้องบอมกับน้องยูกับสิปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ สำหรับ เอาถั่วดินไปให้เพื่อนกินเนาะเพื่อนเอามาให้เฮากินเฮาก็จะเอาไปแบ่งเพื่อนกินนำเนาะก็ได้เอาไปให้เพื่อนกินแล้วเนาะคลิปนี้เฮาก็สิขอลาทุกคนไปก่อนเด้อกะอย่าข้ามโฆษณาของพวกเฮาเนาะเพื่อสิเป็นรายได้ให้กับพวกเฮาใช้จ่ายภายในครอบครัวแล้วก็เป็นทุนการศึกษาอีกเนาะเพราะว่า
แม่น
อ่าอีกวันที่สิบปลายคันบ่เลื่อนนัดไปอีก
เร็วๆนี้
แม่น
น้องแฝดจะได้ไปสอบที่เวียงจันทน์ ถ้าสอบติดก็ได้เข้ามหาลัยถ้าบ่ติดก็ได้กลับมาบ้านทุกคน แม่น
คลิปนี้เราก็สิขอลาทุกคนไปก่อนเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ตก ย่าเลยโอเค
เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมให้น้องยูเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย